npucare การทำงานที่เต็มไปด้วยผู้คนหลากหลาย ความคาดหวัง และความเร่งรีบ เราจะดูแลตัวเองยังไง ไม่ให้ร่างกายและจิตใจล้า โดยไม่ต้อง move on จากงานประจำ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ NPU PODCAst ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ NPU Care ดิฉันผกายพัชร์ เจริญพันธ์ค่ะ ในโลกของการทำงาน ไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์จะราบรื่น ไม่ใช่ทุกคนจะรับฟังกัน และไม่ใช่ทุกสถานการณ์ที่เราจะเปลี่ยนแปลงได้ทันทีค่ะ หรือบางวันอยากทำงานเงียบๆ ไม่อยากยุ่งกับใคร ไม่ได้เกลียด ไม่ได้หนี ไม่ได้มีปัญหา แค่อยากมีพื้นที่ให้กับตัวเองบ้าง วันนี้ทางรายการจะมาชวนคุยเรื่องหนึ่งค่ะ ที่เงียบ แต่ส่งผลลึกมากกับหลายคนที่ทำงานในระบบองค์กร นั่นคือเรื่องของศิลปะของการถอยห่างอย่างมืออาชีพค่ะ ไม่ใช่การหายตัว ไม่ใช่การปลีกวิเวก ไม่ใช่การลาออกหรือดราม่าอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่เป็นศิลปะของการถอยห่างในพื้นที่ที่เรายังต้องอยู่ ยังต้องทำงาน ยังต้องร่วมมือกับคนรอบข้าง แต่ขณะเดียวกันก็ต้องดูแลหัวใจของตัวเองไม่ให้หมดแรง เพื่อรักษาสมดุลระหว่างการอยู่ร่วม กับเพื่อรักษาทั้งหน้าที่และหัวใจของตัวเองเอาไว้ค่ะ ด้วยสี่วิธีของการถอยห่างในบริบทของการทำงานดังนี้ วิธีที่หนึ่ง การถอยห่าง คำนี้ฟังดูอ่อนแอแต่จริงๆแล้วกล้าหาญมากนะคะ เวลาพูดถึงคำว่าถอยห่าง หลายคนอาจจะเผลอคิดว่า เอ๊ะ เรากำลังอ่อนแออยู่หรือเปล่านะ หรือว่าเรากำลังปฏิเสธการทำงานร่วมกับคนอื่น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ เพราะในพื้นที่ของการทำงาน โดยเฉพาะในระบบที่เต็มไปด้วยความหวัง และความกดดัน ความรู้สึกเหนื่อยล้าหรือพลังงานที่ค่อยๆถูกดึงไปทีละน้อย เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ และมีหลายคนที่มองเห็นสัญญาณเหล่านี้ในตัวเองได้ทัน พวกเขาเลือกถอยออกมาอย่างมีสติ เพื่อขยับระยะ ไม่ใช่เพื่อหนีนะคะ แต่เพื่อให้ยังสามารถอยู่ตรงนี้ได้อย่างไม่หมดแรง สำหรับดิฉันแล้วนะคะ นั่นคือความกล้าหาญที่เงียบที่สุด แต่ทรงพลังที่สุดเลยค่ะ วิธีที่สอง ความสัมพันธ์ในที่ทำงาน ไม่จำเป็นต้องสนิทแต่ต้องปลอดภัยค่ะ ใครเคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ เพื่อนร่วมงานบางคนทำงานด้วยได้ แต่พอใกล้เกินไปกลับรู้สึกอึดอัด ประชุมกับบางทีมแล้วเหนื่อยใจ ทำงานกับบางระบบแล้วรู้สึกว่า ฉันไม่อยากเข้าไปใกล้กว่านี้แล้ว เราไม่ผิดค่ะ เพราะทุกคนมีพลัง มีขอบเขต มีวิธีการจัดการกับปฏิสัมพันธ์ที่ต่างกัน และสิ่งที่หลายคนอาจยังไม่กล้าทำก็คือการขยับระยะให้พอดี ถอยห่างอย่างมืออาชีพ แต่ไม่ต้องเข้าไปลึกกับทุกอย่างหรือทุกคนนะคะ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง เว้นจากการมีปฏิสัมพันธ์ที่เกินจำเป็นค่ะ สอง ลดการแบกความหวังที่ไม่ใช่หน้าที่ สาม ไม่ตอบทุกข้อความนอกเวลางาน และ สี่ ไม่จำเป็นต้องอธิบายทุกอย่างให้เข้าใจตรงกันเสมอค่ะ วิธีที่สาม แล้วจะถอยยังไงโดยไม่ทำให้เข้าใจผิด ฟังดูง่ายแต่เอาเข้าจริงๆนะคะ คนที่ถอยห่างมักรู้สึกผิดค่ะ กลัวโดนหาว่าเย็นชา ไม่ร่วมงาน ไม่มีน้ำใจ จริงๆแล้วการถอยห่างที่ดี ไม่ใช่การตัดสัมพันธ์ แต่คือการจัดจังหวะ ลองใช้ภาษาที่จริงใจเช่น หนึ่ง ขออยู่ในบทบาทของฉันเท่าที่ถนัดนะคะ สอง ขอเวลาจัดการอารมณ์ก่อน แล้วค่อยคุยเรื่องนี้อีกที และ สาม ขอไม่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ แต่พร้อมช่วยในด้านอื่นๆเสมอค่ะ และนี่คือภาษาของคนที่ยังร่วมมือกับระบบ แต่ก็ยังรู้จักดูแลตัวเอง การสื่อสารแบบนี้ไม่ใช่แค่ถอยเพื่อสบายตัวนะคะ แต่มันสร้างวัฒนธรรมของความชัดเจน และความเคารพซึ่งกันและกันในที่ทำงานด้วยค่ะ และวิธีที่สี่เป็นวิธีสุดท้ายนะคะ คือถอยห่างเพื่อจะอยู่ได้นาน ไม่ใช่เพื่อที่จะหนีปัญหาค่ะ ไม่มีใครอยากทำงานแล้วรู้สึกหมดแรงทุกวันนะคะ ไม่มีใครอยากรู้สึกว่าต้องแกล้งยิ้ม ต้องพยายามเข้ากับทุกคน ในระยะยาวของการทำงานที่ดี ต้องไม่บั่นทอนตัวตนของเรานะคะ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกอยากพักความแน่นแฟ้น อยากอยู่ห่างๆกับบางคน หรือบางเรื่องในองค์กร ลองให้โอกาสตัวเองถอยสักก้าวค่ะ แล้วใช้เวลานั้นทบทวนว่า เราเหนื่อยเพราะอะไร เราตั้งใจเกินไปไหมกับเรื่องที่อาจไม่จำเป็นต้องแบก และยังอยากอยู่ตรงนี้ไหม แต่ในบทบาทใหม่ที่ดีกับตัวเราเอง สุดท้ายนี้นะคะ ศิลปะของการถอยห่างในบริบทของการทำงาน ไม่จำเป็นต้องลาออกเพื่อพักใจ ไม่จำเป็นต้องตัดใครเพื่อให้ใจสงบ แค่ขยับออกมายืนในระยะที่พอดีค่ะ ไม่ใกล้จนกลืน ไม่ไกลจนหาย นั่นแหละค่ะ คือศิลปะของการถอยห่าง ที่ไม่ทำร้ายใครและไม่ทำร้ายตัวเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะอีโมชั่นแมชชีน ดอท คอม ทางรายการหวังว่าข้อมูลในวันนี้ จะทำให้คุณผู้ฟังหลายๆท่านได้พิจารณาว่า วันนี้เรายังอยู่ในระยะที่ปลอดภัยกับตัวเองหรือเปล่า และถ้าไม่ ขอให้กล้าขยับ เพราะบางทีการถอยหนึ่งก้าวในวันนี้ อาจทำให้เราก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคงขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ ติดตามตอนต่อไปรายการ NPU Care จะนำข้อมูลความรู้ต่างๆที่เป็นประโยชน์ มาเผยแพร่ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่าน เพื่อสามารถนำไปปรับใช้ในบริบทของตัวเองได้ค่ะ NPU PODCAST กับมหาวิทยาลัยนครพนม ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ NPU Care.